สวัสดีครับ ที่นี่ก็คือศูนย์มะเร็งรังสิตนะครับ อากาศปลอดโปร่งร่มรื่นนะครับ สำหรับยามเช้า แปดโมงกว่าๆตลอดสองข้างทางก็มีป้ายที่เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ อาหารต้านมะเร็งต่างๆอะไรแบบเนี้ย ส่วนจะข้อมูลถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่รู้ว่าผลการวิจัยมาเรียบร้อยละเอียดถี่ถ้วนหรือยังนะฮะ รู้สึกมีอะไรต้านมะเร็งเยอะไปหมดเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะปลอดจากโรคมะเร็งไปด้วยกันนะครับ อืม ก็ถือว่าอาจเป็นความรู้นะครับ ก็จะมีผู้ป่วยมะเร็งนะครับ แล้วก็ญาติๆนะครับ มารอพบแพทย์กัน แล้วก็มารอ อ่า ขั้นตอนรักษาต่างๆกันนะครับ ก็ลองอ่านกันดูนะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจความรู้นะครับ เกี่ยวกับมะเร็ง สวยแล้วครับ กินโค้กก็เป็นมะเร็งนะครับ หลายอย่างซะด้วย ทั้งมะเร็งเต้านมตับอ่อนต่อมลูกหมาก ตายละ เรื่องบุหรี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ย่างยังไงให้ไกลมะเร็ง โอ้โห อันนี้งาน งานยากเลยฮะ ทางที่ดีต้องกินแต่ผักนะครับ มะเร็งปากมดลูกแล้วครับ หรือว่ามะเร็งลำไส้นะ มะเร็งทิพย์มีไหมอ่ะ วัคซีนก็มีนะครับ หลายประเภทเลย อืม มาดูมะเร็งเต้านมกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูสุขภาพนะครับ อืม
ห้องตรวจครับ คุณสุมาภรณ์ หน้าห้องตรวจครับ
โอ้ ไข่เจียว แกงจืดตำลึง วันนี้อากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ ท่านที่จะมาที่นี่นะครับ ก็ต้องแนะนำว่าใช้รถส่วนตัวนะครับ แต่ว่าก็จะมีรถกอล์ฟบริการด้านหน้านะครับ แต่ว่า อ่า อาจจะนานๆออกทีนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงคันอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดจะมาที่นี่ก็คงต้องใช้รถส่วนตัวนะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ น่าจะสะดวกกว่านะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่นตามภาพเลยนะครับ สามารถเดินข้ามระหว่างตึกได้โดยไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ที่หลายๆคนไม่อยากจะมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องมาแล้วก็ต้อง อยู่ให้ได้นะครับแล้วก็ สู้นะครับสู้นะครับทุกคน ศาลาริมน้ำนะครับดู ร่มรื่นนะครับเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ รอคิวนะครับมาพบแพทย์ตามนัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ